สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเจ้า เอส พัน อีกแล้วนะครับ ตัวนี้บอกได้เลยว่าเป็นสียอดฮิตที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า BMW S พัน R R นะฮะอ่า คันนี้เป็นสี Tricolor นะฮะ รถเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับผม รถปี สองพันสิบแปด นะครับ ของแต่งเบื้องต้นก็จะมีพวกชิวหน้า อุดกระจกนะครับ แล้วก็เป็นท่อนะครับ เป็นทรง เอ อาร์ นะครับ อ่า ได้ไปก็หล่อๆเลยนะครับ พร้อมขี่นะครับ เลขไมล์นะครับ บอกเลย คันนี้ดูจากสภาพแล้วนะครับ ทุกคนคงเห็นใช่ไหมครับ สภาพนะครับ ใหม่กิ๊บๆเลยนะครับ ดูยางนะครับ ใหม่ไหมครับ อ่า ใหม่มากๆเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ เลขไมล์นะครับ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ กิโลเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะฮะ อ่า ลั่นๆเลยนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่ร้าน เอ็ม เอ็ม Bike นะครับ ดูจากสภาพแล้วเป็นไงครับ ชอบกันไหมครับ ชอบก็ มาเลยครับ ร้าน เอ็ม เอ็ม Bike นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า สอง สอง นะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับวัยรุ่น หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับใช้ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากดาวน์ก็ดาวน์ได้เลยนะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า สอง สอง นะครับ นี่ เอส พัน ปี สองพันสิบแปด นะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยจริงๆ มีคาร์บอนด้วยนะ บังโคลนหลังคาร์บอนนะครับ รถใหม่กิ๊บเลย กันล้มกลางโมโตนะครับ โอ้โห เพื่อนๆ ช้าไม่ได้นะครับ สีนี้บอกเลยว่าไปเร็วแน่นอนนะครับ นี่ สวัสดีครับ